งั้นเดี๋ยวผมกับพี่ลูกตาสาวสวยยกเวทีให้น้องๆจากเดอะสตาร์เลยดีกว่าครับ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ โอ้โห คนเยอะมากอ่ะ ฮัลโหล test 1 2 3ได้ยินไหมฮะ I love you ได้ยินไหมฮะ
ดึงตลอดนะฮะ
วันนี้นะครับ ครับวันนี้พวกเรา เรียกว่าเดอะสตาร์พวกเราเนี่ย เฮ้ยพี่
ทีใครทีมันดิพี่
พูดอยู่ใจเย็น
ผมไม่ทำอะไรเลย
ทำงาน
ก็พี่อ่ะ ไม่ก็พี่อ่ะมาถึงอ่ะพี่ก็แบบ I love you I love you เลยอ่ะ
ฮะ วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะมีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนได้ร่วมกันนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ วันนี้อย่างแกงส้มเตรียมอะไรมาบ้าง
คือจริงๆวันนี้เนี่ยที่เรามาก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างก็เดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปนะฮะก็เนี่ยเราเห็นเนี่ยเขียนว่า มีรูปดาราหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ มันคือเดี๋ยวนี้เราจะได้มาถ่ายรูปร่วมกันนะฮะแล้วก็วันนี้ก็จะมีของจากพวกเราด้วยนะครับมีของจากพวกเรามาให้ร่วมประมูลกัน
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่ารายได้จากการประมูลทั้งหมดนะคะก็มอบให้กับ
นะฮะ ครับ
กองทัพแม่บ้านทหารบกด้วยนะคะยังไงก็นี่แหละค่ะวันนี้มีพี่ฮั่นกับแกงส้มมาประมูลของกันนะคะพี่ฮั่นเอาอะไรมาประมูลคะ
ครับผมนะฮะ
พี่ไม่ได้มาประมูลของกันฮะ พี่เอาของมาให้ทุกคนได้ประมูล
นะฮะ
ก็ของผมนะฮะเตรียมเป็นเขาเรียกว่าเป็นของที่ใช้ติดตัวนะฮะเป็นไว้ ในการซ้อมเต้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ใส่ที่หูแล้วฟังเพลงอ่ะ ตอบหน่อยตอบหน่อยอยากให้มีส่วนร่วม อะไร
หูฟัง
ที่แคะหูอะไรล่ะ
หูฟังหรือเปล่าพี่
ใช่ใช่ครับหูฟังอ่ะนะฮะ
ของผมนะฮะก็จะเป็น
แกงส้มเตรียมอะไรมาบ้าง
เป็นที่ติดกระเป๋านะครับเป็นเหมือนป้ายชื่อติดกระเป๋านะฮะเป็นรูปตัวต่อนะฮะก็อันนี้ก็เคยติดกระเป๋าของผมมาแล้วแล้วก็ติดไปติดตัวไปทุกที่ด้วยก็วันนี้เอามาให้ทุกคนได้ประมูลกันนะฮะ
ไหนใครที่นี่ชอบไข่บ้าง ขอดูมือหน่อยนะ เดี๋ยวโหพี่ มันมีกิจกรรมใช้